วันนี้มีคำถามน่าสนใจครับ มีพี่น้องเกษตรกรถามเข้ามาครับว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยฉันใช้ JC หกสามสาม ทองล้นมูลค้างคาว แบบนี้เนี่ยฉันควรจะใช้ปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบหรือเปล่า เฮ้ยคำถามนี้น่าสนใจ ก็อย่างที่ผมเคยอัดคลิปวิดีโอไปเนอะว่าปุ๋ยทั้งสามชนิดนี้เนี่ยมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหาร และมีกรดอะมิโนครบ สิบแปด ชนิดตามที่พืชต้องการ แล้วแบบนี้เราควรจะใช้ปุ๋ยน้ำไปเพื่ออะไร เพราะการฉีดพ่นปุ๋ยให้ทางใบเป็นการย่นย่อระยะทางและเป็นการนำส่งสารอาหารได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ฉีดพ่นไปปุ๊บไปถึงปากใบเลย พอปากใบได้รับปุ๋ย มันก็จะดูดซึมสารอาหารแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาไปเก็บอยู่ใต้ใบทันที การทำวิธีนี้จะทำให้ต้นไม้ได้รับสารอาหารได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย และเป็นการย่นย่อระยะทาง ย่นย่อเวลาในการดูดซึมสารอาหารต้นไม้จะเห็นผลได้เร็วมากกว่าการใส่ปุ๋ยเม็ดให้ทางดิน การใส่ปุ๋ยเม็ดให้ทางดินเนี่ยโอ้ยกว่าจะเห็นผลเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือน แต่ถ้าเกิดฉีดพ่นปุ๋ยให้ทางใบปุ๊บวันสองวันเห็นผลเลย เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่ามันเป็นการย่นย่อระยะเวลาและระยะทางในการดูดซึมธาตุอาหารเข้าไปกักเก็บอยู่บริเวณใต้ใบ และใบสามารถสังเคราะห์แสงนำไปเป็นกรดอะมิโนใช้ได้ทันที การใส่ปุ๋ยเม็ดให้ทางดินเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับ แต่มันมีอุปสรรคเยอะครับเราหว่านไปคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่รู้เหมือนกันครับว่าต้นไม้เนี่ยมันดูดซึมเอาสารอาหารตรงนี้ไปใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ และกว่ามันจะลำเลียงเนี่ยไปถึงใบใช้เวลานานขนาดไหน อันนี้ตอบได้ยากมากๆเลย แต่บอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์หัวใสขึ้นมาครับผมว่าอย่ากระนั้นเลย เราใช้วิธีการย่นย่อระยะทางด้วยการใช้ปุ๋ยน้ำนี่แหละ ฉีดพ่นไปถึงใบนั่นเลย ง่ายเลยครับสำหรับในบริษัทของ Join&Coin เนี่ยก็มีปุ๋ยน้ำให้ทางใบอยู่หลากหลายชนิดนะครับ แยกเป็นยี่ห้อของบริษัทแต่ละบริษัท แยกเป็นแต่ละชนิด งั้นเรามาแยกแต่ละชนิดกันดีกว่าเนาะว่าชนิดแต่ละชนิดเนี่ยมีแบบไหนบ้าง แล้วก็แต่ละบริษัทเขามีสินค้าตัวไหนที่เอามาวางขายบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ยน้ำที่มีสารอาหารครบ สิบสี่ ธาตุเลย ตัวที่หนึ่งคือปุ๋ยน้ำชีวภาพ หนึ่ง อินทรีย์ดิน JC สามศูนย์หนึ่ง เจ้าตัวนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยที่มีสารอาหารครบ สิบสี่ ธาตุ โดยเน้นธาตุอาหารไนโตรเจน แคลเซียม ธาตุเหล็ก และสังกะสี จะเน้นในเรื่องของการบำรุงต้น บำรุงใบ และบำรุงราก เพิ่มการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ สีเขียวๆ ก็คือเพิ่มความเขียวนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ JC Grow หนึ่ง ทองล้นสีเขียวอันนี้นะฮะ เจ้าตัวนี้เหมือนกันเลยครับ ต่างกันคือผลิตจากคนละบริษัทเท่านั้นเอง คือ Join&Coin เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่สินค้าเฉพาะใน Join&Coin อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ เรายังมีคู่ซัพพลายเออร์ที่เป็นพันธมิตรนำสินค้ามาฝากขายใน Join&Coin ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ JC Grow ทองล้น อันนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพครับ เน้นบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากเช่นเดียวกัน ตัวต่อมาครับ ปุ๋ยน้ำชีวภาพที่เน้นบำรุงดอกบำรุงผล เบ่งดอกออกผล นั่นก็คือ F plus ครับผมตัวนี้เลย เจ้า F plus เนี่ยมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารเหมือนกันครับ แต่จะเน้นแคลเซียม แมกนีเซียม โบรอน โมลิบดีนัม เพื่อกระตุ้นให้เกิดอาการเบ่งดอกออกผล และช่วยปรับสมดุลในดอกในผลให้มีภาวะที่สมบูรณ์แข็งแรง สร้างโครงสร้างให้มีคุณภาพและใหญ่มากขึ้น ทำให้ต้นไม้สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ดีมากขึ้น แล้วก็ผลผลิตเยอะมากขึ้น อีกตัวหนึ่งเป็นอีกของบริษัทหนึ่งนะฮะ นั่นคือ JC Grow ทองล้น ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเลยครับ ธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหาร เน้นแคลเซียมโบรอน คุณสมบัติเดียวกันเลยครับ ตัวต่อมานั่นคือกรดอะมิโน สารอาหารสำหรับต้นไม้ผสมกรดอะมิโน อันนี้เป็น option เพิ่มขึ้นมานะฮะ คือกรดอะมิโนเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะว่าการที่ต้นไม้จะเอาสารอาหารเหล่านี้ไปใช้เพื่อบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายต้นไม้เนี่ย เขาจะดึงสารอาหารไปเก็บอยู่ใต้ใบ มีการสังเคราะห์แสงเพื่อปรุงอาหาร พอปรุงอาหารเสร็จปุ๊บ สารอาหารเหล่านี้จะเปลี่ยนกลายเป็นกรดอะมิโน กรดอะมิโนจะวิ่งไปเพื่อนำไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายต้นไม้ แต่ปุ๋ยน้ำชนิดนี้มีทั้งสารอาหารและกรดอะมิโน หมายความว่าพอฉีดพ่นไปปุ๊บ ต้นไม้ดูดซึมเข้าไปเอาไปใช้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องย่อย อีกส่วนหนึ่งคือสารอาหารเอาไว้กักเก็บเป็นก๊อกสองสำหรับต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีอาหารกินได้มากขึ้น คือในช่วง สามถึงสี่ วันแรกเนี่ยต้นไม้กินกรดอะมิโนที่เราฉีดพ่นไป พอกินกรดอะมิโนเสร็จเรียบร้อยแล้ว สารอาหารที่อยู่ใต้ใบเนี่ยมันก็จะเริ่มทำการปรุงอาหารเป็นสารอาหารก๊อกสองไปเป็นกรดอะมิโนอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันก็จะยืดระยะเวลาออกฤทธิ์ได้ยาวกว่าเดิม แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่รวดเร็ว ฟื้นตัวได้เร็ว เห็นผลได้ชัดเจนนะครับ ตัวแรกเลยนั่นคือ plus one ครับ plus one เนี่ยเป็นของ J and C นะครับ มีกรดอะมิโนครบ สิบแปด ชนิด แล้วก็มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ชนิดนะฮะโดยเน้นไนโตรเจนแคลเซียม เหล็กสังกะสี มีคีเลตด้วยเพื่อปรับประจุให้สมดุล เปรียบเสมือนมีสารจับใบอยู่ในนี้เลย อีกตัวหนึ่งก็คือ Growth One ครับ ลักษณะเดียวกันเลยครับ แตกต่างคือเจ้าของผู้ผลิตเท่านั้นเอง ตัวนี้เพิ่มเติมลักษณะเด่นก็คือจะทำให้ต้นไม้ไม่น็อกอากาศหนาวด้วยถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนอากาศหนาวหรืออากาศร้อนจัดๆ คือมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอยู่บ่อยๆ Growth One ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสารอาหารที่เอาไว้บำรุงดอกผลนะครับ ก็คือ JC plus ทู ตัว plus ทู เหมือนกันเลยครับ มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหาร มีกรดอะมิโนครบ สิบแปด ชนิด โดยเน้นฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม โบรอน แคลเซียม แมงกานีส แล้วก็มีคีเลตด้วยในการจับใบ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Growth ทู ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการเบ่งดอกออกผลเช่นเดียวกันนะครับ ก็แตกต่างกันที่บริษัทนั่นเอง สำหรับตัวฮิ้ว ตัวฮิ้วเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยนะฮะ ตัวฮิ้วเป็นอาหารเสริมของต้นไม้จะมีฮิ้วหนึ่งกับฮิ้วสอง ฮิ้วหนึ่งช่วยบำรุงต้นไม้โดยทั่วไป ส่วนฮิ้วสองจะใช้กับแอคมี่เพื่อป้องกันและฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในต้นไม้ ตัวฮิ้วคือไคโตซานครับ ไคโตซานที่ผลิตจากเปลือกหอยเปลือกกุ้ง เปลือกปูแกนปลาหมึกนะฮะผลิตออกมาเป็นผงโพลิเมอร์ จะเป็นเมือกเมือกหน่อย เจ้าเมือกตัวนี้มันจะเข้าไปเคลือบ ต้นไม้จะส่งผลทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวซีลเคลือบไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้ามาเกาะต้นไม้ได้ง่ายถ้าเกิดเจอเชื้อโรคปุ๊บมันจะเข้าไปจับล็อกเชื้อโรคทันทีเชื้อโรคก็จะไม่สามารถขยายตัวได้ซึ่งอันเนี้ยผมพูดแบบละเอียดเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเลยนะครับก็ลองเข้าไปหาดูได้คือพูดง่ายๆมันเป็นฟิล์มอะครับเป็นฟิล์มเคลือบให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เจริญอาหารป้องกันต้นไม้แล้วก็ลดประจุบวกลบในน้ำทำให้โมเลกุลของน้ำละเอียดมากขึ้นพอเราเราฉีดพ่นเนี่ยมันก็จะทำให้ปุ๋ยน้ำที่เราฉีดไปเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นดูดซึมได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็จับใบได้ดีมากขึ้นที่สำคัญก็คือมันช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับต้นไม้ของเรามีกลิ่นที่แมลงไม่ชอบและยังมีคุณประโยชน์อีกมากมายนะฮะตัวนี้มันคืออาหารเสริมเพิ่มเติมจากปุ๋ยน้ำที่เราให้นี่แหละครับคือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบมันมีความสำคัญนะครับเพราะวันนี้เราใส่ปุ๋ยให้ทางรากอย่างเดียวเนี่ยอาจจะช้าเกินไปอาจจะไม่ทันการและอาจจะมีอุปสรรคมากมายในการที่กระทบต่อการดูดซึมสารอาหารของต้นไม้เพราะฉะนั้นการฉีดพ่นปุ๋ยให้ทางใบมันเป็นการย่นย่อระยะทางและเป็นการตัดอุปสรรคในการดูดซึมสารอาหารของต้นไม้ทั้งหมดซึ่งตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะปุ๋ยเม็ดให้ทางดินเพื่อนๆให้เลยเต็มที่ครับการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนๆไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเป็นผมนะผมจะให้ทั้งสองทางทั้งรากและทั้งใบมันไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณข้อคำถามของเพื่อนๆนะฮะที่สอบถามมาถือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครมีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยคำถามไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์เป็นคลิปวิดีโอบอกเล่าให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบกันทั่วไปแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ